สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวหรือว่ามาถามข่าวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงกรณีจ้างคนกรีดแบ่งกันยังไงนะคะสำหรับ เจ้าของสวนเนาะเจ้าของสวนแล้วก็คนกรีดแบ่งกันยังไงบ้าง อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า สภาพการจ้างไม่มีกฎหมายรองรับแบบมาตรฐานนะคะ การจ้างหรือว่าการรับจ้างกรีดยาง จึงเป็นการตกลงใจ ตกลงเงื่อนไข ระหว่างเจ้าของสวนยาง และก็ผู้รับจ้างกรีดยางนั่นเองค่ะ เงื่อนไขต่างๆนะคะ ก็ยังไม่มีรูปแบบบังคับตายตัวหรือว่าชัดเจนใด ๆ เป็นเพียงแนวทาง มันก็คือเป็นวัฒนธรรมปฏิบัติตามกันมาเรื่อยๆนะคะ จึงมีคำถามมากมายเกิดขึ้นมาว่า ที่ต่างๆแบ่งรายได้กันแบบไหนนะคะ จะมี 50 50 นะคะ หรือว่า 60 ต่อ 40 หรือว่าซื้อปุ๋ยซื้อกรด ตัดหญ้าต่างๆ นานานะคะ เป็นแบบไหนกันบ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะคะ ความจริงใจน้ำใจเท่านั้นนะคะ ความซื่อตรงต่อกันจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ระหว่างเจ้าของสวนและก็คนกรีดนะคะ สำหรับเรื่องนี้สองมุมมองก็คือ บางที่นะคะเจ้าของสวนก็ถูกกระทำลักยางแอบยางไปขายบ้าง ป้ายยางกรีดถี่จนสวนเสียหายนั่นเองค่ะ บางที่คนรับจ้างกรีดก็ถูกกระทำเรื่องเยอะจู้จี้ขี้บ่นหักเงินแบ่งน้อยเอาเปรียบทุกอย่างนะคะ มันก็แล้วแต่กรณีก็ค่อยๆ ปรับและก็ขยับขยายกันไปค่ะ หากโชคดีคุยกันลงตัวมีน้ำใจต่อกันนะคะ คิดว่าสวนยางนั้นเป็นรายได้ทั้งสองฝ่าย ดูแลช่วยกันอันนี้จะลงตัวมากที่สุดนะคะ สาเหตุที่มาพูดเรื่องนี้นะคะก็คือ สังเกตจากหลาย ๆ คลิปที่มีการได้รับเงินประกันรายได้นะคะ ซึ่งทางรัฐบาลก่อนหน้านี้มีการประกันรายได้ ก็มักจะมีคอมเมนต์มาอยู่บ่อย ๆ นะคะ ส่วนมาก จากเสียงของคนกรีดนะคะ ก็คือรับจ้างกรีดยางว่าไม่ได้รับเงินในส่วนนี้ส่วนประกันรายได้นะคะ เจ้าของสวนไม่แบ่งให้บ้างหรืออะไรบ้าง ก็เข้าใจเจ้าของสวนนะคะว่าเงินประกันรายได้ก็น้อยนิดเหมือนกันนะคะสำหรับคนกรีดยางก็บอกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบ อันนี้เป็นข้อตกลงปรงใจกันตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายดูแลกันน้ำใจมีน้ำใจดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จ คนเจ้าของสวนก็เอาใจใส่คนกรีดยางสำหรับคนรับจ้างกรีดยางนะคะ ก็ดูแลสวนยางให้กับเจ้าของสวน ก็จะเป็นการตกลงใจกันไว้นะคะสำคัญเลยคือความซื่อสัตย์และก็ความมีน้ำใจต่อกันนะคะ